สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณ FC ทุกท่านนะคะ มาดูนะคะ ใครมาช่วยป้าอรนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ เพราะว่าป้าอรจะไป อุ้ยป้าอรจะไปหาเห็ดนะคะ จะไปหาเห็ด ก็เลยมีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ มาช่วยนะคะ รีบทำแล้วก็จะรีบไปหาเห็ดนะคะ เพราะว่าอีกก็ มาดามก็จะมาแล้ว ก็มัวไปดูเขาทำบุญกันอยู่ข้างนอกนะคะ ไปดูลุงพลทำงานอยู่ข้างนอก วันนี้ก็มีนัดกับมาดามจำลองอีกแล้ว น้ำเริ่มลง
อืม
อ๋อนาตรงนี้เข้ามานั่นแล้วเนาะเข้ามาดำแล้วเนาะ
เข้ามาดำแล้ว พอไปดูดน้ำ อืม ค่อยก็ได้ดูดผู้เดียวนะนี่พ่อก็ได้ดูดน้ำ เพื่อนน้องเพื่อนเล็กเอา
กล้วยสุกมากแล้ว
โอ้จังอาทิตย์ นะ
กล้วยสุกมากแล้ว
เออ
วันนั้นหนูบอกให้ย่ามาเอาข้าวต้มไปอยู่เมื่อวานหนูก็ออกไปแจกนะ
แจกโลด
หนูลงมาจากหาเห็ดหนูก็เอามาแจกอีก คิดว่านั่นมันอุ่นแล้วมันกินได้
มันมีเวลาไปนาไปดำนากับอันนั้นพันกระจาม ไปดำนาน้ำเพื่อนไปพัน แต่อีดูลาวเดี๋ยวลกก้าน้ำเพื่อนเซเพลอเซ
อืม
มัดก้าเพื่อนเซแล้วก็ซอยลาวเราอีดูลาวเราก็
อืม
ผู้เฒ่าเนาะจ้างคนกันเนี้ย
อืม
มื้อนี้เราว่าเราไปลงต้นกันเราไปบุญ ว่าเราออกไปตอนบ่ายบ่เรื่อยๆมันแดดอะ มันมาพัดเปิ้นหา คัดอันนี้ <laughs> คัด
ฮะ
คัดเงาหา ถ้าไม่ได้ดำแต่หึงแล้วถ้ามาเอฟเวละคัดเงาหา
โอ้ยธรรมดาดำที่แหลกมันต้อง
อ๋อ
ลอง
คัดเงาคัดหน้าหาเฮาน่ะนะคัด
คัดเงาขา
เปิ้นอันนี้เปิ้นอันนี้
แต่นะเออนั่นแหละ ค่อยคัดนะ
ย่างก็บ่เป็นผล
เออเพราะว่าค่อยไม่ได้ดำแต่ค่อยไม่ธรรมดาลองดิจ้ะ
ไปเรื่อยๆก็เศร้า เออเขาเฮ็ดไปเรื่อยๆ กะแล้วลกง่ายมันก็ดำได้ไว
อืม
ดำพิธีบ่
เออ
โอ้ดับทีไร เคยขายกันอยู่ คือถ้าขอยดำหางจะเหลียวไว้
เราดำเข้าอันกลางเราเสื้อเข้าอีซี่ มันไม่ได้เอฟซีไม่อยู่
ปกตินั่นเขาก็คอกระดำได้เลยเนาะ
อืม เฮ็ดกินเพิ่นละป้อนมื้อเช้า เฮ็ดกินเพิ่นมื้อเช้า
คั่วไข่ หนูยังไม่ได้กินข้าวเลยหนูกินกาแฟสองห่อ
เออ บ่
เออเดี๋ยวหนูจะปั้นกินอยู่ก่อนที่หนูจะไปก็
เออ
ให้มาดามรอไปก่อนมาดามคนสวย ต้องรอได้
อืม
เออมาดามบอกอุ้ยร้องเพลงด้วยนะเมื่อวานเนี้ยคุณย่าเอ้ย
เออร้องเพลงไปนาโคกน่ะบ่
โอ้ ไม่ใช่ธรรมดานะมาดาม ม่วนหลายได้ไปกับเล่า ถ้าแม่เจ้าไปทั้งคนมันแฮะเด็กบ่ครบเลย
อืม ค่อยไปคนไปน้ำเล่าเขาก็ไม่ได้หยังแล้วก็ค่อยหัวแหละ หัวเราร้องเพลงเนาะมากตลกกันแล้วก่อน
มา ขาขึ้นไปกำมวนขาลงมามาพ่ออยากอันเฮ็ดอันสเก็ตลงมานะ
พ่อจะบินลงมาบ่
อ่า
เขาจะไปซื้อสังอันนั้นก็ด้วยปะออนด้วยเขามัน
ฮะ
มันได้มานัด มันได้มานัดโอ้
เหรอ
มันได้มานัดจะมาส่งถึงเรา เขาไปซื้อก่อน ปิดแล้วบ่
ปิดน้ำเลยย่าเดี๋ยวหนูไปทำต่อ ขอบคุณนะคะคุณย่าอาชีนะคะ ก็มาช่วยนะคะมาช่วยป้าออนก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะป้าออนก็จะเตรียมนะคะเตรียมไปหาเห็ดกับ มาดามจำลองนะคะ
ครับ สวัสดีครับผม นายพลชัย ค้าทวีครับปัจจุบันอายุ 63 มีอาชีพรับจัดเก็บนอกสถานที่ มีอาการ
หอมหอม
จะทำเพื่อกิน ก็เลยจำเป็นไปเข้าห้องน้ำมันปัสสาวะไม่ค่อย ไม่พุ่ง ก็อยู่กับอาจารย์ก็ ไปปัสสาวะอีกทีหนึ่ง
เออ
ปรากฏว่ามันปัสสาวะไม่ออกเป็นเลือดออกมาที่เลยปรึกษาเพื่อนเพื่อน บอกว่าแบบนี้ต้องระวัง เพื่อนก็แนะนำเราว่าต้องไปที่ตรวจที่โรงพยาบาล เพราะว่าเราไม่เคยเป็นแบบนี้ ถ้าเราไปเข้าโรงพยาบาลไปผ่าตัด มีของนายที่เพื่อน ผ่า ผ่าไม่รอด เราไม่รู้เราจะทำยังไง ก็มีพอดีมีแฟน เขาบอกว่า ไปเอาสมุนไพร โทรไปทัก ของดรเขา ให้แฟนไปกิน ของ ทานเลย3 เวลาเลยเช้ากลางวันเย็นเวลาละ2 อาทิตย์นึงนะปัสสาวะที่ ขัด มันก็ค่อยเบาบางลงแล้วก็ไม่ค่อยมีเลือดออกมาการปวดการเจ็บ ก็หายไปรู้สึกว่าพอใจใน ไป พอดีผ่านไป3 เดือนอาการก็มาแล้วก็ น้องที่ ตัวแทนมาแนะนำ โทร พระ12มาเป็นตัวที่เข้มข้นที่ดรเขาคุณภาพขึ้นมาใหม่เข้มข้นเมื่อก่อนจากเราทานวันละ1แคปซูลแต่เดี๋ยวนี้เรามาทานวันละ2แคปซูล ก็ประหยัดลงราคาเดียวกัน แต่ประหยัดเงินเราได้ตอนนี้ก็ดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับตามลำดับ ได้ทานมาครับตอนนี้สบายใจ ไม่ต้องเข้าโรงพยาบาลมันมีความรู้สึกว่าเหมือนกับเรายกอะไรออกจากชีวิตเรา แล้วเรามีความกังวลมากเพราะเรามีธุรกิจที่ต้องดูแล ผมคิดว่าผมจะต้องทานโตพัทสมุนไพร ตลอด เพราะผมรู้สรรพคุณคนที่เป็นโรคตัวนี้ทรมานมาก เวลาปวดเวลาเจ็บขึ้นมาไม่มีใครที่จะช่วยเราได้สำหรับคนที่มีอาการเหมือนอย่างผมนะครับอยากแนะนำเลย อยากให้เพื่อนๆได้ลองเลยครับสุดท้ายนะครับผมอยากขอบคุณดรและก็คุณที่ท่านได้นำสิ่งที่ดีมาสู่ให้ชาวโลกคนไทยได้ทานของที่ไม่แพงผมประทับใจมากครับที่สิ่งที่ดีอย่างนี้เข้ามาสู่ในประเทศไทยครับ ปัสสาวะไม่พุ่งปัสสาวะไม่ออกเป็นเลือดออกมาชุ่มๆแต่ไม่เป็นของผู้นำ ถ้าเราไปเข้าโรงพยาบาลเลยผ่าน มีของชายที่ช่วยกันผ่าไม่ผ่าแล้วไม่รอด ก็มีพอดีมีแฟน เขาบอกว่า ไปเอาสมุนไพร โทรมาครับมาอยู่ของดรเขา ให้คน ครับสวัสดีครับผม นายธงชัยค้ามีปัจจุบันอายุ 73มีอาชีพรับจัดที่ดินครับ มีอาการที่ดินไปทำที่ดินอยู่ ก็เลยไปบนไปเข้าห้องน้ำมันปัสสาวะไม่ค่อย พุ่ง ก็คนอื่นเขาเป็นการก็ไปปัสสาวะ ปรากฏว่ามันปัสสาวะไม่ออกเป็นเลือด สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่
PDSC ทุกท่านนะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทนายด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดการแจ้งเตือน สำคัญครับช่วงนี้ก็มีแต่ประเด็นร้อนๆครับ
ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
บ้านกกอกนะครับเดี๋ยวเราไป